สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองค่ะ เด็กๆ คะ ในวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องพื้นที่ผิวและปริมาตรของทรงกระบอกค่ะ ซึ่งมีมาตรฐานการเรียนรู้คือ คสองจุดหนึ่ง ตัวชี้วัดคือ คสองจุดหนึ่ง มสองทับหนึ่ง และ คสองจุดหนึ่ง มสองทับสอง ค่ะ สำหรับเรื่องการหาพื้นที่ผิวและปริมาตรทรงกระบอก เด็กๆจะได้เรียนรู้อะไรบ้าง เราไปดูที่จุดประสงค์การเรียนรู้กันเลยค่ะ หนึ่ง อธิบายลักษณะและสมบัติของทรงกระบอก สอง อธิบายเกี่ยวกับการหาพื้นที่ผิวและปริมาตรทรงกระบอก วิธีแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการหาพื้นที่ผิวและปริมาตรทรงกระบอก สาม แสดงวิธีการหาพื้นที่ผิวและปริมาตรทรงกระบอกวิธีการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการหาพื้นที่ผิวและปริมาตรทรงกระบอก และ สี่ ตระหนักและเห็นความสำคัญของการนำความรู้เกี่ยวกับการหาพื้นที่ผิวและปริมาตรของทรงกระบอกไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ เด็กๆ คะ ในชั้นเรียนที่ผ่านมา เด็กๆ ได้เคยเรียนเกี่ยวกับรูปทรงกระบอกมาแล้วใช่ไหมคะ เอ๊ะ แล้วเด็กๆ ยังคงจำลักษณะของทรงกระบอกและส่วนประกอบของทรงกระบอกกันได้ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ทรงกระบอกเป็นรูปเลขาคณิตสามมิติค่ะ ที่มีหน้าตัดหัวท้ายเป็นรูปวงกลมนั่นเอง และที่สำคัญต้องเท่ากันทุกประการด้วยนะคะ ทรงกระบอกของเราค่ะ จะมีทั้งทรงกระบอกตรง และทรงกระบอกเอียงนั่นเองนะคะ จากรูปนักเรียนพิจารณาดังต่อไปนี้ค่ะ ด้านซ้ายมือของเรานักเรียนคิดว่าเป็นทรงกระบอกอะไรคะ ใช่แล้วค่ะจะเป็นทรงกระบอกตรงนั่นเอง ส่วนด้านขวามือจะเป็นทรงกระบอกเอียงนั่นเองใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆจะเห็นว่า เอ๊ะ หน้าตัดหัวท้ายของทรงกระบอกเป็นรูปอะไรนะคะ ใช่แล้วค่ะ หน้าตัดของทรงกระบอกของเราจะเป็นรูปวงกลมนั่นเองค่ะ ในที่นี้ที่เราจะเรียนกันในวันนี้ เราจะกล่าวถึงเฉพาะทรงกระบอกตรงเท่านั้นนะคะ ซึ่งเราจะเรียกว่าทรงกระบอกค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นการหาพื้นที่ผิวของทรงกระบอกค่ะ เด็กๆ คะ ก่อนหน้านี้ครูแขกให้เด็กๆดูว่า เอ๊ะ ทรงกระบอกของเราจะมีหน้าตัดหัวท้ายของเราเป็นรูปอะไรนะคะ ใช่แล้วค่ะ จะมีหน้าตัดของเราเป็นรูปวงกลมนั่นเอง ดังนั้นการที่นักเรียนจะสามารถหาพื้นที่ผิวของทรงกระบอกได้ เด็กๆต้องมีความรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆต้องมีความรู้เกี่ยวกับการหาพื้นที่รูปวงกลม และความยาวรอบรูปวงกลมค่ะ เด็กๆยังจำได้ไหมคะ เดี๋ยวเราไปทบทวนกันค่ะ ในการหาความยาวรอบรูปของวงกลมค่ะ เราสามารถหาได้จาก สอง คูณพายคูณ r ค่ะ และพื้นที่ของวงกลมล่ะคะ เราสามารถหาได้จากอะไร ถูกต้องแล้วค่ะ เราสามารถหาพื้นที่ของวงกลมได้จากพายคูณ r ยกกำลังสองนั่นเองค่ะ เด็กๆ คะ ก่อนที่เราจะไปหาพื้นที่ผิวของทรงกระบอก ครูแขกอยากจะพานักเรียนทำกิจกรรมดังต่อไปนี้ค่ะ แต่สิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมมีดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง แกนกระดาษชำระค่ะ สอง กระดาษกราฟ สาม ดินสอ และกรรไกรค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ลำดับแรกให้เด็กๆลากเส้นรอบฐานของแกนกระดาษชำระบนกระดาษกราฟค่ะ จากนั้นให้เด็กๆตัดออกเป็นรูปวงกลมนะคะ ได้หรือยังคะ ต่อไปเลยค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ วัดความสูงของแกนกระดาษชำระนะคะ จากนั้นตัดกระดาษกราฟให้มีความสูงเท่ากับความสูงของแกนกระดาษชำระค่ะ จากนั้นให้เด็กๆพันรอบแกนกระดาษชำระ ให้ริมกระดาษจดกันพอดีนะคะ จากนั้นคลี่กระดาษกราฟออกค่ะ จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วเด็กๆลองนับดูนะคะว่ามีพื้นที่กี่ตารางหน่วยค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆนำกระดาษกราฟมาประกอบเป็นรูปทรงกระบอกค่ะ เอ๊ะ จะพบว่าจะได้เป็นพื้นที่ผิวข้างของทรงกระบอก และเมื่อเราคลี่ออกมา เด็กๆจะคิดว่าออกมาเป็นในลักษณะไหนคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ เมื่อเราคลี่ออกมา เราจะได้ผิวข้างของทรงกระบอก ออกมาดังนี้ค่ะ แล้วเด็กๆคิดว่าเป็นรูปอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เมื่อเราคลี่ออกมาจะออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ซึ่งเราจะได้ว่าพื้นที่ผิวข้างของทรงกระบอก เกิดจากความยาวรอบวงกลม คูณด้วยความสูงนั่นเองใช่ไหมคะ เอ๊ะ ยังจำได้ไหมคะว่าความยาวของเส้นรอบวงกลมเราหาได้จากอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ความยาวของเส้นรอบวงกลมเราสามารถหาได้จาก สอง คูณพายคูณ r ใช่ไหมคะ จากนั้นเด็กๆสามารถแทนค่าลงไปเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมคูณความสูงของเราด้วยนะคะ ณ ที่นี้ความสูงของเราคือ h นั่นเองค่ะ เราจะได้พื้นที่ผิวข้างของทรงกระบอกคือ สอง คูณพายคูณ r คูณ h นั่นเองค่ะเด็กๆ เอ๊ะ แล้วเด็กๆคิดว่าพื้นที่ฐานทั้งสองของทรงกระบอกของเรา เราสามารถหาได้จากอะไรคะ เด็กๆต้องอย่าลืมนะคะว่า ฐานของทรงกระบอกของเราเป็นรูปอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ฐานของทรงกระบอกของเราเป็นรูปวงกลมใช่หรือไม่ ซึ่งการหาพื้นที่รูปวงกลมของเราคือ พายคูณ r ยกกำลังสองใช่ไหมคะ เด็กๆต้องอย่าลืมนะคะว่า ฐานของทรงกระบอกของเรามีทั้งหมดสองฐาน ดังนั้นพื้นที่ฐานของทรงกระบอกของเราจึงสามารถหาได้จาก สอง คูณพายคูณ r ยกกำลังสองค่ะ จึงกล่าวได้ว่า พื้นที่ผิวของทรงกระบอกของเราประกอบด้วย ส่วนที่เป็นพื้นที่ฐานซึ่งเป็นหน้าตัดทั้งสองของเรานั่นเอง รวมกับพื้นที่ผิวข้าง จากนั้นเรานำทั้งสองส่วนนี้แทนค่า เราจึงได้เป็น สอง พาย r ยกกำลังสอง บวกกับ สอง พาย rh ค่ะ เมื่อ r ของเราแทนรัศมีของทรงกระบอกนั่นเองนะคะ ในขณะเดียวกัน h ของเราก็แทนความสูงของทรงกระบอกนั่นเองค่ะ และเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับการหาพื้นที่ผิวของทรงกระบอก เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ กระป๋องออมสินทรงกระบอกใบหนึ่ง สูง สิบห้า เซนติเมตร เส้นผ่านศูนย์กลางของฐานยาว หก เซนติเมตร ต้องการปิดกระดาษรอบข้างของกระป๋อง เอ๊ะ ถามว่าจะต้องใช้กระดาษอย่างน้อยกี่ตารางเซนติเมตรคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำพร้อมกันเลยค่ะเด็กๆ เราจะเห็นว่า เนื่องจากว่าพื้นที่ผิวข้างของทรงกระบอกของเรามีค่าเท่ากับ สอง พาย rh ใช่ไหมคะ และสิ่งที่เราทราบ เส้นผ่านศูนย์กลางของฐานจะมีค่าเท่ากับ สอง เท่าของรัศมีนั่นเอง แสดงว่า ทรงกระบอกของเราณที่นี้จะมีรัศมีเท่ากับ หก หารด้วยสอง เซนติเมตรนั่นเองค่ะ จะได้ว่ารัศมีของเราณที่นี้ก็คือ สาม เซนติเมตรนั่นเองใช่ไหมคะ จากนั้นเราไปแทนค่าหาพื้นที่ผิวข้างของทรงกระบอกกันเลยค่ะ ซึ่งมี r เท่ากับ สาม h เท่ากับ สิบห้า เราไปแทนค่ากันเลยนะคะ เด็กๆช่วยครูแทนได้ไหมคะว่าได้เท่ากับเท่าไหร่ ใช่แล้วค่ะ พื้นที่ผิวข้างของทรงกระบอกของเราจะมีค่าประมาณ สอง คูณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ สาม คูณ สิบห้า นั่นเองค่ะ ช่วยครูคำนวณอีกนิดนึงได้ไหมคะว่ามีค่าประมาณเท่าไหร่ เก่งมากเลยค่ะ มีค่าประมาณ สองร้อยแปดสิบสองจุดหก ตารางเซนติเมตรค่ะ เราจึงสรุปได้ว่าจะต้องใช้กระดาษอย่างน้อยประมาณ สองร้อยแปดสิบสองจุดหก ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะเด็กๆ เก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างที่สองกันเลยค่ะ โจทย์มีอยู่ว่า ให้หาพื้นที่ฐานของทรงกระบอกตัน ซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางของฐานยาว สิบสอง เซนติเมตร โดยกำหนดให้พายของเรามีค่าประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ ค่ะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าพื้นที่ฐานของทรงกระบอกคือ สอง พาย r ยกกำลังสอง ใช่ไหมคะ จากนั้นเด็กๆจะเห็นว่ารัศมีของเราจะมีค่าเท่ากับ สิบสอง หารด้วย สอง ซึ่งมีค่าเท่ากับ หก ดังนั้นเราจะได้ว่าพื้นที่ฐานของทรงกระบอกตันของเราจะมีค่าประมาณ สอง คูณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ หก ยกกำลังสอง นั่นเองค่ะ เมื่อเราคำนวณออกมาจะมีค่าประมาณ สองร้อยยี่สิบหกจุดศูนย์แปด ตารางเซนติเมตรค่ะ จึงสรุปได้ว่าพื้นที่ฐานของทรงกระบอกตันรูปนี้มีค่าประมาณ สองร้อยยี่สิบหกจุดศูนย์แปด ตารางเซนติเมตรค่ะ ต่อไปในตัวอย่างที่สามนะคะเด็กๆ หาพื้นที่ของทรงกระบอกตัน ซึ่งมีรัศมียาว สาม เซนติเมตร สูง สิบสาม เซนติเมตร เมื่อกำหนดให้พายของเรามีค่าประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ ค่ะ เด็กๆจะพบว่าพื้นที่ผิวของทรงกระบอกสามารถหาได้จากอะไรนะคะ ใช่แล้วค่ะ เราสามารถหาพื้นที่ผิวทรงกระบอกได้จาก สอง พาย อาร์ เอช บวก สอง พาย r ยกกำลังสองค่ะ จากนั้นเรานำสิ่งที่โจทย์ให้มาไปแทนค่าเลยค่ะ แทนหรือยังคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เมื่อเราแทนค่าจะได้ค่าประมาณ สอง คูณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ สาม คูณ สิบสาม จากนั้นรวมกับ สอง คูณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ สาม ยกกำลังสอง เด็กๆช่วยครูคำนวณได้ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ จะมีค่าประมาณ สองร้อย สี่สิบสี่จุดเก้าสอง รวมกับ ห้าสิบหกจุดห้าสอง ค่ะ อีกนิดนึงค่ะ ช่วยครูรวมได้ไหมคะ เก่งมากๆเลยนะคะ เราจะได้มีค่าประมาณ สามร้อยเอ็ดจุดสี่สี่ ตารางเซนติเมตรค่ะ จึงสรุปได้ว่าพื้นที่ผิวของทรงกระบอกตันรูปนี้มีค่าประมาณ สามร้อยเอ็ดจุดสี่สี่ ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ เด็กๆ คะ เมื่อเราหาพื้นที่ผิวของทรงกระบอกเรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไปค่ะ เราจะไปหาปริมาตรของรูปทรงกระบอกกันค่ะ จากภาพครูแขกถามเด็กๆว่า ทรงกระบอกรูปนี้ของเรามีรัศมียาวเป็นเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ ทรงกระบอกรูปนี้มีความยาวรัศมีเป็น อาร์ หน่วยใช่ไหมคะ และในขณะเดียวกันความสูงของทรงกระบอกรูปนี้เป็นเท่าไหร่คะ เก่งมากๆเลยค่ะ ความสูงของทรงกระบอกรูปนี้คือ h หน่วยนั่นเอง แสดงว่าในการที่เราจะหาปริมาตรของทรงกระบอก เราสามารถหาได้จากพื้นที่ฐานคูณความสูงนั่นเองใช่ไหมคะ เด็กๆช่วยครูสังเกตนิดนึงค่ะว่า ตอนนี้ฐานของทรงกระบอกของเราเป็นรูปอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ฐานของทรงกระบอกของเราเป็นรูปวงกลม ซึ่งความรู้ก่อนหน้า เราจะได้ว่าพื้นที่ของรูปวงกลมเราสามารถหาได้จาก พาย r ยกกำลังสองใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะสามารถหาปริมาตรของทรงกระบอกได้เป็น พาย r ยกกำลังสองคูณ h นั่นเองค่ะ สรุปว่าในการหาปริมาตรของทรงกระบอก เราจึงสามารถหาได้จาก พาย r ยกกำลังสอง h ลูกบาศก์หน่วยนั่นเองค่ะ เมื่อ r แทนรัศมีของทรงกระบอก และ h แทนความสูงของทรงกระบอกนั่นเองนะคะเด็กๆ และเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้น เกี่ยวกับการหาปริมาตรของทรงกระบอก เราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ในตัวอย่างที่สี่ กล่าวว่า เหยือกน้ำทรงกระบอกวัดเส้นผ่านศูนย์กลางของฐานภายในได้เป็น สิบสี่ เซนติเมตร วัดความสูงได้ สิบห้า เซนติเมตร ถามว่าเหยือกน้ำใบนี้จุน้ำได้เท่าไหร่ เมื่อกำหนดให้พายของเรามีค่าประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ ค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำพร้อมกันเลยค่ะ เด็กๆจะเห็นว่าเหยือกน้ำของเรามีรัศมีของฐานยาว สิบสี่ หารด้วยสอง เท่ากับ เจ็ด เซนติเมตรใช่ไหมคะ และมีความสูง สิบห้า เซนติเมตรนั่นเองค่ะ จากความรู้ก่อนหน้า เราจะได้ว่าปริมาตรของทรงกระบอกของเรามีค่าเท่ากับ พาย r ยกกำลังสอง h นั่นเองใช่ไหมคะ จากนั้นก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ให้เด็กๆลองแทนค่าลงไปเลยค่ะ แทนได้เท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ เราจะแทนได้ประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ เจ็ด ยกกำลังสอง คูณ สิบห้า ค่ะ เด็กๆช่วยครูคำนวณได้ไหมคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ ได้ประมาณ สองพันสามร้อยเจ็ดจุดเก้า ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าเหยือกน้ำใบนี้มีความจุ ได้ประมาณ สองพันสามร้อยเจ็ดจุดเก้า ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ และเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เราไปดูตัวอย่างที่ห้าค่ะ โจทย์บอกว่า ถังทรงกระบอกมีปริมาตร สามหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว ห้าสิบ เซนติเมตร ถามว่าทรงกระบอกมีความสูงเท่าไหร่คะ เมื่อกำหนดให้ค่าพายของเรามีค่าประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ ค่ะ เด็กๆ คะ ในข้อนี้เด็กๆ ยังจำปริมาตรของทรงกระบอกได้ไหมคะ เอ๊ะ สูตรของเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ การหาปริมาตรทรงกระบอกเราสามารถหาได้จากพายคูณ r ยกกำลังสอง h ค่ะ จากนั้นให้เด็กๆสามารถนำสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาแทนค่าลงไปได้เลยค่ะ เด็กๆแทนได้อย่างไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ เราแทนค่าออกมาจะได้เป็น สามหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ ประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณด้วย เศษ ห้าสิบ ส่วนสอง ทั้งหมดยกกำลังสอง คูณด้วย h จากนั้นเราก็คำนวณออกมาจะได้มีค่าประมาณ สามหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ ประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณด้วย ยี่สิบห้า ยกกำลังสอง คูณ h ใช่ไหมคะ ครูแขกถามนักเรียนค่ะว่าตอนนี้เด็กๆต้องการหาค่าของอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้เราต้องการหาค่าของ h นั่นเองใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆก็แก้สมการได้เลยค่ะ h ของเราจะมีค่าประมาณ สามหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ หารด้วย สามจุดหนึ่งสี่ คูณด้วย ยี่สิบห้า ยกกำลังสองค่ะ ช่วยครูคำนวณต่ออีกนิดนึงได้ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ค่า h ของเราจะมีค่าประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าถังทรงกระบอกจะมีความสูงประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ เด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะ เด็กๆ คะ จากความรู้ที่เราเรียนกันมาในชั่วโมงนี้ เด็กๆ คิดว่าเราสามารถสรุปการหาพื้นที่ผิวและปริมาตรของทรงกระบอกได้อย่างไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ ทรงกระบอกของเราคือ รูปเลขาคณิตสามมิติ ที่มีฐานเป็นรูปวงกลมที่เท่ากันทุกประการ และอยู่ในระนาบที่ขนานกัน เมื่อตัดทรงสามมิติด้วยระนาบที่ขนานกับฐานแล้ว จะได้รอยตัดเป็นรูปวงกลมที่เท่ากันทุกประการกับฐานค่ะ การหาพื้นที่ผิวของทรงกระบอก เราสามารถหาได้จาก พื้นที่หน้าตัดทั้งสอง รวมกับพื้นที่ผิวข้างค่ะ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ สอง พาย r ยกกำลังสอง บวกกับ สอง พาย rh ค่ะ เมื่อ r ของเราแทนรัศมีของทรงกระบอกนั่นเองค่ะ และ h ของเราคือความสูงของทรงกระบอกค่ะ สำหรับการหาปริมาตรของทรงกระบอก เราสามารถหาได้จาก พื้นที่ฐานของทรงกระบอก คูณความสูง ซึ่งเราจะได้เท่ากับ พาย r ยกกำลังสอง คูณ h ค่ะ หรือ พาย r ยกกำลังสอง h นั่นเองนะคะ เมื่อ r ของเราแทนรัศมีของทรงกระบอก และ h ของเราแทนความสูงของทรงกระบอกนั่นเองนะคะ เด็กๆ คะ เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้น เราจะไปทำกิจกรรมกันค่ะ กิจกรรมของเราในวันนี้ โจทย์มีอยู่ว่า ถังเก็บน้ำทรงกระบอกมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว สิบสี่ ฟุต วัดความสูงได้ ยี่สิบ ฟุต ถามว่าถังเก็บน้ำนี้จุน้ำได้เท่าไหร่คะ เมื่อกำหนดให้พายของเรามีค่าประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ ค่ะ ครูแขกจะให้นักเรียนลองคิดสักครู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ทำกันได้ไหมคะ เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยกันเลยค่ะ จากโจทย์บอกว่าถังเก็บน้ำมีความยาวรัศมีที่ฐานยาว เจ็ด ฟุต และส่วนสูง ยี่สิบ ฟุตใช่ไหมคะ และเนื่องจากว่าปริมาตรของทรงกระบอกของเรามีค่าเท่ากับ พาย r ยกกำลังสอง h ใช่ไหมคะ จากนั้นเด็กๆสามารถนำสิ่งที่โจทย์ให้มาแทนค่าได้เลยค่ะ ลองแทนค่าได้เท่าไหร่คะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ปริมาตรของทรงกระบอกจะมีค่าประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ เจ็ด ยกกำลังสอง คูณ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆคำนวณออกมา เด็กๆได้เท่าไหร่คะ เท่าครูแขกไหมคะ เก่งมากๆเลยนะคะ ครูแขกได้ประมาณ สามพันเจ็ดสิบเจ็ด ลูกบาศก์ฟุตนั่นเองค่ะ สรุปว่า ถังเก็บน้ำจุน้ำได้ประมาณ สามพันเจ็ดสิบเจ็ด ลูกบาศก์ฟุตนั่นเองค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะ เด็กๆ คะ จากความรู้ที่เราเรียนกันมาในวันนี้ ครูแขกอยากจะให้ประเมินตนเองว่า เอ๊ะ สิ่งที่เราเรียนกันในวันนี้ เด็กๆ มีความรู้ความเข้าใจมากน้อยเพียงใด และที่สำคัญค่ะ เราจะสามารถนำความรู้ที่เราเรียนกันในวันนี้ ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างคะ ถ้าเด็กๆ สามารถตอบสิ่งนี้ได้ นั่นแสดงว่าเด็กๆ บรรลุวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ